รวย รวยครับ รวย เมื่อกี้ สบตาแล้วบอกรวยเอ้า เมืองไทยประกันชีวิตเรารวยกันก็แจกของเยอะ อยากได้ก็เอาไปเลย ด้านหลัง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  หมดยังหมดแล้วฮะ อันสุดท้าย อันนี้มีจูบด้วยนะ เอาให้น้องมา อ่ะมีเวลาคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับผมสบายดีกันหรือเปล่า โบกโบกพัดพัดนี่คืออะไร ร้อนเหรอครับ ถ้าร้อนเนี่ยนะครับให้นึกถึงเมืองไทยประกันชีวิตครับผม เพราะว่าเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเขามีกิจกรรมที่น่าสนใจให้คุณคลายร้อนเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับใช่ นะครับผม วันนี้เป็นวันอะไรฮะ วันเสาร์ผมรู้แล้ววันเสาร์ วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ก็จะมี พบกับ รู้แล้วครับผม นะครับวันนี้ก็สวัสดีด้านหลังนะครับเห็นผมไหมฮะ ไม่เห็นนะฮะตัวดำเหรอครับผม ผมน้องกันนะครับน้องกันคนเก่านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับด้านข้างด้านบนด้านบนสวัสดีครับทักทายได้นะจ๊ะ นะฮะก็ วันนี้ดีใจมากครับที่มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผมท่ามกลางคนที่น่ารักที่หน้าผมนี้นะครับแล้วก็พริตตี้สาวแล้วก็เรื่องของการแต่งกายที่ต้องบอกว่าต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะฮะถ้าใส่สีอื่นมาเนี่ยถือว่าโกรธกันเลยแต่ว่าวันนี้ก็มีแฟนคลับน้องกันที่ใส่สีฟ้ามาเข้าใจกันเพราะว่าเป็นสีของน้องกันนะครับผมที่ชอบนะฮะ ช่วงนี้ต้องแทนตัวเองว่าน้องกันนะครับเพราะว่า ทำงานไปเรื่อยๆก็อายุก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ แต่ว่ายังน่ารักเหมือนเดิมเหมือนกับวันแรกที่เราเจอกันมานะครับผม ขอบคุณที่เห็นด้วยนะครับผม ไหนใครดูสี่โพธิ์ดำบ้างครับสี่โพธิ์ดำ โอ้โหชื่นใจนะชื่นใจได้ดูผลงานของกันแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนมีความสุขกับรายการสี่โพธิ์ดำแล้วก็ละครบัลลังก์เมฆนะครับผมเอาละฮะวันนี้ก็จริงๆแล้ว อยากอยู่ด้วยกันนานๆมากๆแต่ว่าเวลาจำกัดนะครับก็เลยอาจจะต้องกระชับเวลาขึ้นมานิดนึงแต่ว่า ความสุขที่มีให้ยังเต็มที่เหมือนเดิมนะครับใครที่ วันนี้อยากจะสมัครเป็นสมาชิกกับเมืองไทยประกันชีวิตก็เชิญได้เลยนะครับผมวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ 16 ในครั้งนี้นะครับเอาละครับเพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากๆนะเป็นเพลงที่สมัยใหม่เลยเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนในที่นี้เนี่ยน่าจะเคยฟังกันเป็นเพลงที่ พูดถึงการขอร้อง นะครับ การขอร้องอ้อนวอนความรักจากคนที่เรารักนะครับผมเพลงนี้ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ ออกเสียงไม่ดีนะฮะ เรียนที่ไหนมาเนี่ยเรียนที่ไหนมา Please Please เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Please นะครับผมลองฟังกันดูจ้ะ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไง เธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้เธอคงต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เลือกกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ถ้าชอบส่งเสียงดังๆได้ครับผม โอ้ รู้ระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งใจเธอก็มีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง พร้อมๆกันได้ป่ะแต่ฉัน รักเธอไปแล้ว รู้ฉันรู้เธอคงต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
ขอบคุณมากครับผม
รักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบใครที่เธอมีโปรดรักฉันรักฉันเถิดนะ เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันมันยังมีแค่เธอ มีแค่เธอ